เพื่อนๆครับตอนนี้ระบบมีการอัปเดตในการกรอกข้อมูลภาษีในการรับเงินสำหรับมือใหม่สร้างรายได้ มือใหม่จริงๆที่ยังไม่ได้เครื่องมือ หรือได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาพอกดเข้าไปในการตั้งค่าหรือการกรอกเลขบัญชีใช่ไหมครับระบบจะยังไม่ให้เรากรอกข้อมูลเลขบัญชีนั่นก็คือบางคนกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลที่อยู่เสร็จพอกดหน้าถัดไปนั่นก็คือเราจะกรอกอ่าเลขบัญชีใช่ไหมครับระบบไม่ให้เรากรอกหรือไม่มีหน้าตรงนี้เลยนั่นมันแปลว่าอะไรก่อนอื่นให้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนั่นก็คือเราได้เครื่องมือสร้างรายได้แล้วระบบจะยังไม่ให้เรากรอกข้อมูลเลขบัญชีและภาษีเพราะว่าคล้ายๆกับระบบ Facebook เนี่ยเขาอัปเดตใหม่ให้เรายืนยันตัวตนไปเรื่อยๆเหมือนกับให้เราสร้างรายได้ไปเรื่อยๆอ่าให้เราได้ได้เหรียญในระบบไปเรื่อยๆหนึ่งเดือนสองเดือนประมาณนี้ระบบถึงจะให้เรากรอกข้อมูลยืนยันเลขบัญชีและภาษีอันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยสำหรับมือใหม่ไม่ต้องตกใจอ่าสำหรับในการอัปเดตข้อมูลเลขบัญชีนี้นะครับ